สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีในการเปิดร้านใน Lazada กันค่ะโดยเรานะคะไม่จำเป็นเลยนะคะที่จะต้องเป็นบริษัทค่ะทุกคนโดยเป็นบุคคลทั่วไปนะคะก็สามารถที่จะเปิดร้านใน Lazada ได้ค่ะโดยวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกรายละเอียดกันแบบทุกขั้นตอนนะคะแบบจับมือทำกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะคะที่จะเปิดร้านใน Lazada นะคะพลอยเนี่ยได้มีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ได้เลยค่ะโดยวันนี้นะคะก็จะเป็นการสอนนะคะแบบจับมือทำไปทีละขั้นตอนเลยไปดูกันได้เลย
พอเรานะคะกดลิงก์ตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาโผล่สู่หน้านี้เลยค่ะ เขาจะเขียนนะคะว่าให้เราเนี่ยสมัครเป็นผู้ขายกับ Lazada นะคะ โดยให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถกดใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปได้เลยนะคะ ก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยค่ะ พอเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าถัดไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเลขรหัส โอ ที พี นะคะจะถูกส่งเข้าที่โทรศัพท์ของเราค่ะ เรานะคะก็ไปดูเลขรหัส โอ ที พี นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกรอกใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะพอเรากรอกเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดต่อไปได้เลยพอเราใส่รหัส โอ ที พี นะคะ จะมาสู่หน้านี้ค่ะ เขาจะถามว่าประเภทบัญชีของเราเป็นแบบไหนนะคะ บุคคลหรือว่านิติบุคคล ถ้าเราไม่ได้จดบริษัทเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ติ๊กบุคคลไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้ใส่ที่อยู่อีเมลค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่อีเมลนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็ใส่อีเมลนะคะ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ พอนะคะก็จะกดถัดไปเลยนะพอถัดไปแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Lazada นะคะ ให้เราเนี่ย ใส่ข้อมูลค่ะ อันนี้เนี่ยคือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามนะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะถามว่าเราเคยมีประสบการณ์การขายออนไลน์ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ใส่ข้อมูลไปในนี้ได้เลยเนาะ เนี่ยเพื่อนๆก็อ่านนะคะ เนี่ยอย่างข้อนี้นะคะเขาจะถามว่าคุณมีประสบการณ์ไหมอะไรเงี้ย มีพนักงานไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ติ๊กตอบคำถามไปให้ครบทุกข้อนั่นเองค่ะเนี่ยคุณต้องการขายสินค้าอะไรบน Lazada นะคะ คุณหาสินค้าบน Lazada มาจากที่ไหนนะคะ ก็คือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามเท่านั้นเองนะคะ เราเนี่ยก็กดติ๊กไปให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มีอยู่ประมาณสักประมาณสิบข้อนะคะ พอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดยืนยัน เท่านี้นะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยก็จะสามารถนะคะมีร้านค้ากับ Lazada ได้แล้ว วิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็สมัครตามพร้อมกันได้เลยโดยการสมัครนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยทำการยืนยันเพิ่มเติมอีก สี่ ขั้นตอนค่ะ เมื่อกี้นะคะพลอยก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปสมัครนะคะ ให้เราเนี่ยมีหน้าร้านค้าใน Lazada กันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งหน้าร้านค้าใน Lazada เราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยเขาเนี่ยขอให้เรานะคะทำการยืนยันอีก สี่ ขั้นตอนค่ะทุกคน เพื่อที่ร้านค้าของเราเนี่ยจะออกสู่สาธารณะนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นสินค้าในร้านค้าของเรานะคะ แล้วก็ ขายสินค้าได้นั่นเองนะ โดยขั้นตอนที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ ก็มีเพียง สี่ ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้เองค่ะทุกคน อันแรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยทำการยืนยันอีเมลนะคะ อันที่สองเนี่ยคือการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคน อันที่สามนะคะคือการส่งข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารค่ะ และขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการลงขายสินค้าใน Lazada นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกในการยืนยันอีเมลนะคะพลอยเนี่ยก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ในที่เพื่อนๆได้เห็นตอนแรกนั่นเองนะ ทีนี้เขาบอกว่าขอให้เราเนี่ยมีการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคน โปรดกรอกที่อยู่ร้านค้านะคะ หรือว่าบริษัทนะคะ ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาก็คือใส่อาจจะเป็นแบบร้านค้าของเราไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทก็ใส่เป็นที่อยู่บริษัทไปค่ะ เราก็กดคำว่าเพิ่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเรากดคำว่าเพิ่มนะคะ เขาก็จะบอกว่าที่อยู่คลังสินค้านะคะ สามารถใช้ที่พักอยู่อาศัยได้ ก็คือสำหรับใครที่แบบขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคนเราก็อาศัยที่อยู่บ้านของเราไปก็ได้นะคะ ทุกคนนะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยกรอกรายละเอียดที่อยู่ค่ะทุกคน แล้วก็ให้ใส่นะคะเป็นภูมิภาคเมืองแล้วก็อำเภอของเรานะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็กรอกที่อยู่ไปได้เลยนะ แล้วก็กรอกภูมิภาคให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีให้เราเปิดนะคะ ที่อยู่ในการคืนสินค้าค่ะทุกคน ก็คือกรณีที่เราเนี่ยขายสินค้าไปแล้วเราคือเป็นลักษณะแบบเก็บปลายทางแบบนี้ค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยเกิดไม่ยอมรับสินค้านะคะ เวลาสินค้าตีคืนเนี่ยสินค้าจะถูกตีคืนนะคะ มาตามที่อยู่ที่เรากรอกไปในนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่อยู่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าบริษัทนะคะ ในกรณีร้านค้านิติบุคคลนะคะ กรุณากรอกที่อยู่ในส่วนนี้ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะ ทุกคนก็อันนี้ใครเป็นบริษัทก็อย่าลืมใส่ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะ หลังจากเราใส่ข้อมูลที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะพอเรากดยืนยันนะคะ ทุกคนเขาก็จะพาเราเนี่ยไปสู่ขั้นตอนที่สามนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะพอเราไปเพิ่มที่อยู่มาแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามเลยค่ะ คือการให้เรานะคะ ระบุนะคะ ประเภทบุคคลธรรมดาค่ะ ทุกคนก็คือจะให้เราเนี่ยมีการใส่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารค่ะเพื่อนๆ ส่วนถ้าสำหรับใครที่เป็นนิติบุคคลนะคะ เขาจะให้ใส่เป็นหนังสือรับรองบริษัทค่ะ กับสมุดบัญชีธนาคารเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เราก็กดมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือขอเพิ่มนะคะ เป็นตัวบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารค่ะ โดยอันนี้นะคะ เขาก็จะถามประเภทก่อนนะคะ ว่าเราเป็นประเภทแบบไหนนะคะอ่ะอย่างเรานะ อย่างพอเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ติ๊กไปว่าบุคคลค่ะ โดยเขานะคะบอกให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะ ด้วยบัตรประชาชนเนาะ อันนี้เราก็ติ๊กบัตรประชาชนไปได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการถ่ายหน้ารูปบัตรประชาชนนะคะ ให้เป็นแบบตัวอย่างเนาะ แล้วก็อัปเดตนะคะ ลงมาก็คือกดบวกเพิ่มแล้วก็อัปเดตเข้าไปนั่นเองเนาะ โดยการยืนยันตัวตนบัตรประชาชนนะคะ เขาก็จะให้เรามีการเช็คข้อมูลค่ะทุกคนก็คือให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เขาจะถามว่าเราเนี่ยมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ใช่หรือไม่นะคะ อันนี้พอจะติ๊กไม่ไปเนาะ แล้วก็ เอกสารบัญชีธนาคารค่ะ ก็คือเหมือนกันเลย เพื่อนๆไปถ่ายหน้าสมุดธนาคารนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดอัปเดตไปได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเพื่อนๆธนาคารนะคะ คือจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้เลยนะ เพื่อนๆใช้ธนาคารสีไหนอยู่นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปหน้าบัญชีนะคะ แล้วก็เอาลงมาอัปเดตได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลหน้าบัญชีอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าโอเค ชื่อนามสกุลนะคะ ในบัญชีเนี่ยตรงไหมนะคะ แล้วก็เอ่อเลขที่บัญชีธนาคารนะคะ เพื่อนๆก็เช็คให้ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าเราลงผิดเนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ถูกโอนเข้าบัญชีนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเช็คให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กรอกธนาคารค่ะว่าคือธนาคารอะไร หลังจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่สามแล้วค่ะ ในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคนกับขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มสินค้าลงไปในตัว Lazada ค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดคำว่าเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการเพิ่มสินค้าค่ะทุกคน โดยในหน้าตาการเพิ่มสินค้าเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยมีการอัปเดตรูปสินค้านะคะเพื่อนๆ ข้อมูลสินค้าว่าสินค้าของเราคืออะไรอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ แล้วก็อัปเดตรูปภาพอัปเดตสต็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปทำวิธีนะคะในการเพิ่มสินค้าหรือว่าอัปเดตสินค้าเนี่ยเป็นคลิปแยกให้นะคะทุกคน ก็คือถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วนะคะ วิธีการเปิดร้านค้าใน Lazada แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูวิธีการเพิ่มสินค้าการลงสินค้าในคลิปถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปทำให้ดูกัน
และนี่นะคะทุกคนก็เป็นทั้งหมดนะคะของวิธีการเปิดร้านค้าใน Lazada นะคะบอกเลยว่าเปิดง่ายมากๆเลยนะคะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะก็สามารถขายสินค้าใน Lazada ได้ค่ะก็สำหรับใครที่อยากเปิดร้านค้าใน Lazada นะคะก็อย่าลืมนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะกดผ่านลิงก์นี้นะคะถูกต้องแน่นอนนะคะกดไปแล้วก็สมัครตามที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย